ฝ่ายค้านเนี่ยเขาไปยื่นต่อปปชแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันนี้เนี่ยนำโดยสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านเมื่อวานเราก็คุยไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
เออแล้วก็มีใครอีกนะครับหมอชลน่านศรีแก้วสสน่านนะฮะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
อืม ค่ะ
นะฮะจากเชียงใหม่ ไปกันเยอะเลยนะฮะหลายพรรคเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยมงคลกิจพิเต้ก็ไป
ค่ะ ก็ไปด้วยค่ะ
ไปยื่นทำอะไรเนี่ยครับผิดหรือยังนี่นะความผิดสำเร็จแล้วหรือยังท่านนายกลุงตู่เนี่ยฮะ
ก็เมื่อวานคุณสุทินบอกว่าความผิดถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามีการประกาศใช้ก่อนหน้านี้นะ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมแล้วก็ลงนามเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งคุณสุทินก็เปิดเผยเพิ่มเติมว่าการกระทำของท่านนายกเนี่ยเป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อรัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมาย
ฮะ
เข้าข่ายกระทำความผิดอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดโดยทุจริตแสวงหาประโยชน์ทางการเมืองของตน โดยมิชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
ฐานละเว้นปฏิบัติหรือว่าปฏิบัติโดยทุจริตนะคะ
อืม
รวมถึงผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง หากปปชชี้มูลความผิด ก็จะต้องส่งเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง สั่งให้นายกปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งจะกระทบต่อสถานภาพของท่านนายกค่ะ
อ่านะฮะทีนี้พอออกมาแบบนี้ไม่มีใครออกมาโต้แทนไม่มีใครออกมาชี้แจงแทนนายกมีอยู่คนเดียวนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ พี่โบ้แรมโบ้
ค่ะ
ดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกก็ออกมาตอบโต้การที่ฝ่ายค้านไปยื่นต่อปปชให้ตรวจสอบนายกกรณีปิดปากสื่อเนี่ยนะฮะไอ้ฟังแรมโบ้หน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีใครออกมาชี้แจงแทนนายกลุงตู่โฆษกโฆษกก็ไม่รู้ไปไหนหมดนะฮะเชิญฮะ
ค่ะ
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้เดินทางไปที่ปปชนะครับเพื่อดำเนินคดีร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้น เป็นการเล่นการเมืองผมก็ไม่เข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยโดยการนำของนายสุทินคลังแสงเนี่ยและสสพรรคเพื่อไทยบางคนเนี่ยคงหิวแสงคงอยากจะแสดงถึงว่าพรรคเพื่อไทยถนัดในเรื่องของการตีกินทางการเมืองเล่นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์นะครับสิ่งที่ท่านนายกนะครับได้ประกาศนะครับตามมาตราเก้าฉบับวันที่ยี่สิบเก้านั้นนะครับผมเรียนว่าเป็นการที่ป้องกันปรามไม่ให้มีการใช้เฟคนิวและต้องการที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตโควิดให้กับพี่น้องประชาชนที่มีการบิดเบือนเรื่องวัคซีนมีการบิดเบือนเรื่องการแพร่กระจายของโควิดซึ่งมีการบิดเบือนเฟคนิวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานแบบไม่ราบรื่นและส่งผลกระทบต่อชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาของทีมงานบุคลากรทางการแพทย์แต่เมื่อศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวแล้วนะครับรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามไม่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งศาลแต่ประการใดและขณะเดียวกันท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีคำสั่ง
ครับ นี่ฮะอ่าแล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของ พระราชกำหนดพรก
ค่ะ
ร้อนๆนะฮะมีคนเอาไปโยงว่าเอ๊ะพระราชกำหนดนะฮะที่จะยกเว้นความผิดให้บุคลากรทางสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
กรณีสู้กับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันเปรียบเทียบได้ไหมกับพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม
อา
สุดซอยฉบับสุดซอย
ค่ะ
นะฮะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเอาทักษิณกลับประเทศโดยไม่มีความผิด
อืม ค่ะ
เดี๋ยวประเด็นเนี้ยเรามาเปรียบเทียบกันดู